สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนมาหรือยัง เรียนวิทยาศาสตร์นะคะ เตรียมหนังสือ วิทยาศาสตร์ไว้ด้วย สองเล่มนะคะเล่มนี้นักเรียนอาจจะไม่ได้เอากลับบ้านใช่ไหม เออนะคะ อ่าแต่เล่มแบบฝึกหัดนักเรียนเอากลับไหม อ่าเล่มแบบฝึกหัดหลายคนเอากลับนะคะ เออ ค่ะสวัสดีค่ะ ในคาบนี้นะคะเราจะได้ศึกษากันเรื่องของโลกนะคะนักเรียนคงรู้จักโลกไปแล้วนะคะว่าโลกของเรานั้นเป็นยังไงนะคะ อ่าลักษณะของมันเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะในสไลด์นี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่า โลกในธรรมชาติกับโลกในแบบลูกโลกในแบบจำลองใช่ไหมคะมันจะแตกแตกต่างกัน ซึ่งโลกในธรรมชาตินั้นนักเรียนจะดูเห็นแบบเออเหมือนของจริงนะคะแล้วก็ลักษณะมันก็มีสีให้ดูเหมือนแบบเออนี่เป็นท้องฟ้านะอันนี้เป็น แม่น้ำหรือว่าอันนี้เป็นอะไรคะส่วนประกอบของผิวดินอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นโลกแบบจำลองลูกโลกมันก็จะเป็นภาพที่เขาปริ้นสกรีนออกมาแล้วก็เอามาติด นะคะแต่ความที่เหมือนกันคืออะไรนักเรียนว่า อ่าความที่เหมือนกันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อ่าเป็นไงคะ โลกของเรานั้นนะคะก็จะมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นไงมีความแตกต่างกันนะคะนักเรียนคงเคยเห็นลูกโลกใช่ไหมลูกโลกแล้วก็ของจริงกับ โลกของจริงกับโลกแบบจำลองใช่ไหมคะ อ่าในโลกของจริงกับโลกแบบจำลองมันเป็นอย่างไรนะคะ ลักษณะที่เหมือนกันเป็นยังไงเหมือนก็คือเป็นลักษณะเป็นไงคะเป็นทรงกลมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าแตกต่างมันเป็นยังไงบ้างไอตัวที่แตกต่างคือขนาดของโลกใหญ่กว่าใช่ไหมคะ แบบจำลองมากเลยจริงๆก็แล้วก็ในโลกนั้นก็จะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นลักษณะของโลกใช่ไหมอ่าแล้วทีนี้ เราได้เห็นความแตกต่างอย่างนี้แล้วเรามาดูกันว่า ในลักษณะของโลกนั้นนะคะมีส่วนประกอบอะไรบ้างที่เหมือนและก็คล้ายกันหรือว่าสิ่งเดียวกันเลยเป๊ะเลยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ค่ะสำหรับส่วนประกอบที่เหมือนและแตกต่างกันของโลกในธรรมชาติกับ อ่าลูกโลกนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าลูกโลกขั้วขั้วโลก ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้มีเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าแต่สีสันนั้นอาจจะเป็นไงคะไม่เหมือนกันมีลักษณะเป็นโลกทรงกลมแล้วก็เอียงๆเหมือนกันตรงนี้มีแกนนะคะเขาเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรถ้าตัวแบบจำลองก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็จะเห็นภาพที่ชัดและก็แตกต่างกันอีกแบบนึงนะคะส่วนในตัวของลูกโลกที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของความชัดเจนในสีสันนะคะว่าเออเนี่ยตรงนี้เป็นแม่น้ำนะเป็นน้ำนะนี่เป็นแผ่นผืนแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เป็นลักษณะของลูกโลกที่นักเรียนเห็นกันนะคะ มาเรามาสู่คำถามชวนคิดกันนะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่าโลกมีการเคลื่อนที่หรือไม่อย่างไรคะ อ่าติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลาคิดนะคะ ค่ะในกิจกรรมที่หนึ่งนี้เรามาดูโลกหมุนรอบตัวเองกันอย่างไรนะคะที่ทำก็คือให้นักเรียนหนึ่งดูวิดีทัศน์สังเกตการหมุนรอบตัวเองของโลกและบันทึกผลค่ะไปกันเลยค่ะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอนโลกหมุนรอบตัวเองจริงหรือ อืมทางนี้หรือเปล่านะ
นี่ลิปดา ตกลงว่าจะไปไหนเหรอ แล้วให้โพล่าถืออะไรเนี่ย
จะไปบ้านอาจารย์กั๊กยังไงล่ะแม่ได้ขนมมาเยอะเลยให้แบ่งไปให้อาจารย์กั๊กไง
ตกลงนี่เรียกโพล่ามาถือของใช่ไหมเนี่ย
เอานะเดี๋ยวก็ได้กินขนมด้วยไงอะทางนี้ไง จำได้ว่ามีป้ายบอกว่าบ้านอาจารย์กั๊กไปทางไหน
ไหนอ่ะ ลิปดาไม่เห็นมีป้ายอะไรเลยนี่นา
ไม่มีได้ไงอะจำได้ว่าอยู่ตรงนี้นี่นา
สงสัยว่าเพราะพายุเมื่อวานเลยทำให้ป้ายหลุดหมดเลยนะสิลิปดา
ตายแล้วแบบนี้ก็แย่ละสิไปบ้านอาจารย์กั๊กถูกได้ยังไงกันล่ะเนี่ย
อืมบ้านอาจารย์กั๊กอยู่ทางทิศตะวันออกใช่ไหมล่ะ งั้นก็ไม่ยากเลย
อืมทำเป็นเก่งนะโพล่ารู้ทางไปแล้วหรือยังไงอะ
แน่นอน ทางบ้านอาจารย์กั๊กอยู่ทางตะวันออก ก็ไปทางที่ไปทางทิศตะวันออกก็เรียบร้อย
และนายรู้หรือยังไงทิศตะวันออกมันไปทางไหนเข็มทิศก็ไม่มีเลย
ไม่เห็นจะยากเลย ก็ทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้นไง ตอนนี้ยังเช้าอยู่ งั้นก็ต้องไปทางนี้
แน่ใจได้ยังไงว่าทางนั้นคือทิศตะวันออก วันนี้ดวงอาทิตย์อาจจะขึ้นทางอื่นก็ได้ ลิปดาไม่เชื่อหรอก
อ้าวดวงอาทิตย์ก็ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกสิ จะไปขึ้นทางอื่นได้ยังไงเล่า
อืมลิปดาไม่เชื่อหรอก ลิปดาจะไปทางนี้
ก็ได้ งั้นมาดูกันว่าใครจะไปถึงบ้านอาจารย์กั๊กก่อนกัน
โอ้ยโอ้ยมาถึงสักที
เป็นไงล่ะ โพล่าบอกแล้วไม่เชื่อ
บอกอะไรหรือจ้าโพล่า
ก็โพล่าบอกว่าทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้นคือทิศตะวันออก แต่ลิปดาไม่เชื่อก็เลยต้องเดินอ้อมไกลยังไงล่ะครับ
ก็ วันนี้ดวงอาทิตย์อาจจะอยากหมุนรอบโลกไปทางอื่นก็ได้นี่นา
แหมลิปดาเนี่ยเข้าใจผิดไปไกลเลยนะครับ ดวงอาทิตย์ไม่ได้หมุนรอบโลกนะครับแต่เป็นโลกต่างหากที่หมุนรอบดวงอาทิตย์
อ้าวแต่ถ้าเป็นอย่างนั้น ทำไมเราถึงเห็นพระอาทิตย์เคลื่อนที่ได้ด้วยล่ะคะถ้าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์น่ะ
ที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะในขณะที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์โลกเองก็หมุนรอบตัวเองด้วยยังไงล่ะครับเราถึงได้เห็นพระอาทิตย์เคลื่อนที่และเกิดเป็นกลางวันกับกลางคืนนั่นเองครับซึ่งสาเหตุที่เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกก็เพราะว่าโลกของเราหมุนรอบตัวเองทวนเข็มนาฬิกาครับนั่นก็คือหมุนจากทางตะวันตกไปทางตะวันออกทำให้เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากทางทิศตะวันออกเสมอและก็ตกในทิศตะวันตกเสมอเช่นกันครับเช่นเดียวกับดวงจันทร์ที่หมุนอยู่รอบโลกทวนเข็มนาฬิกาเช่นกันทำให้เราเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกเช่นกันครับ
อ๋อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วค่ะเป็นแบบนี้นี่เองอะแต่ก็ยังงงอยู่นิดหน่อยอะค่ะ
เป็นแบบนี้นี่เองอะ
โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์แล้วก็หมุนรอบตัวเราเองด้วย แล้วยังมีดวงจันทร์หมุนรอบโลกอีกทีหนึ่ง
ลิปดาเนี่ยใช้ไม่ได้เลยเนาะเรื่องแค่นี้ก็งงซะแล้ว
แหมโพล่าวันนี้พูดเก่งจังเลยนะ
อ๋อเรื่องแค่นี้เองเหรอครับลิปดาลองมาทำโมเดลความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์โลกและก็ดวงจันทร์ดูไหมครับทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ
ทำได้ด้วยเหรอคะน่าจะรีบบอกนะคะอาจารย์กั๊ก
ใช่ครับ ก่อนที่โพล่าจะเจ็บตัวด้วย
โมเดลความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ที่เราทำเป็นโมเดลแบบง่ายๆอุปกรณ์ที่ใช้มันก็จะมีแค่กระดาษเนื้อหนาอย่างเช่นกระดาษลูกฟูกกับหมุดทองเหลืองก่อนอื่นก็ตัดกระดาษลูกฟูกออกมาเป็นรูปของดวงอาทิตย์โลกและก็ดวงจันทร์แล้วก็ส่วนที่ใช้เชื่อมดาวแต่ละดวงติดส่วนเชื่อมที่ดาวแต่ละดวงด้วยหมุดทองเหลืองที่ตรงกลางดาวแต่ละดวงเพื่อเป็นแกนหมุนนะครับ เราก็จะได้โมเดลความสัมพันธ์ของดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์อย่างง่ายๆที่จะบอกว่าดาวอะไรโคจรรอบดาวอะไรแล้วล่ะครับ
ว้า
ว้า
ว
ว
ดี ไอวาย
ดี ไอวาย ง่ายนิดเดียว
ง่ายนิดเดียว ว้าว เห็นเป็นภาพแบบนี้เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะอาจารย์กั๊ก
ใช่แล้วล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับ ไม่มีเรื่องอะไรยากเกินเรียนหรอกนะครับ ถ้าเรารู้จักเรียนรู้ให้เข้าใจง่ายๆเท่านั้นเอง
ว่าแต่กระดาษลูกฟูกนี่มาจากไหนเหรอคะ
ก็เอามาจากกล่องขนมที่เอามาให้อาจารย์กั๊กไงครับ โพล่ากับอาจารย์กั๊กกินกันอร่อยมากเลย
อ้าว แล้วมีเหลือให้ลิปดาไหมเนี่ย
ไม่มีหรอก ก็ลิปดามาช้านี่นา
ฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนได้รู้กันแล้วว่าดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์มีการเคลื่อนไหวสัมพันธ์กันอย่างไร และอยากรู้ไหมครับว่าการเคลื่อนไหวแต่ละอย่างนั้นน่ะใช้เวลากันเท่าไหร่ ไม่ใช่เรื่องยากเลยล่ะครับ เพราะเวลาที่ใช้ในการหมุนของดาวแต่ละดวง ก็คือช่วงเวลาที่เราใช้เรียกกันในชีวิตประจำวันยังไงล่ะครับ โลกของเราหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วัน และโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วันหรือ หนึ่ง ปีนั่นเอง ส่วนดวงจันทร์ก็ใช้เวลาหมุนรอบโลก สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนยังไงล่ะครับ แล้วเราก็สามารถกำหนดทิศทางได้เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกเสมอ ถ้าเราให้ทิศตะวันออกอยู่ทางขวามือ มือซ้ายของเราก็คือทิศตะวันตก ข้างหน้าของเราก็คือทิศเหนือ และด้านหลังก็คือทิศใต้นั่นเองครับ ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองไปทดลองและเปรียบเทียบกับเข็มทิศกันดูได้นะครับ จะได้ไม่หลงทางแบบลิปดายังไงล่ะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
ค่ะ เรายังอยู่กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมในข้อสองคือ อ่านใบความรู้เรื่องการหมุนรอบตัวเองของโลก ร่วมกันอภิปรายและสรุปการหมุนของตัวเอง การหมุนรอบตัวเองของโลกกันนะคะ โดยในใบความรู้ก็จะมีดังนี้นะคะ ค่ะ เรื่องการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง โลกยังโคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาด้วยเช่นกันนะคะ อาทิศการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ โลกก็จะหมุนรอบตัวเองทวนเข็มนาฬิกานะคะ คำว่าทวนก็คือตรงข้ามกับนาฬิกาใช่ไหมคะ อ่า นาฬิกาเดินไปทางนี้นะคะ แต่โลกหมุนทวนเข็มนาฬิกา และในขณะเดียวกันนะคะ ดวงอาทิตย์ เจ้าดวงอาทิตย์เขาก็หมุนตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็โคจรรอบตัวเองเหมือนกัน แต่ว่าหมุน ทิศทางการหมุนของเขาก็ทวนเข็มนาฬิกาด้วยเช่นกันนะคะ อันแต่ขณะที่โลกหมุนนั้น หมุนรอบดวงอาทิตย์นั้น ตัวเองก็หมุนตัวเองไปด้วยนะคะ อ่านะคะ อันนี้เป็นลักษณะของการหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะ ค่ะ มาตรวจสอบความเข้าใจในการทำกิจกรรม บทเรียนจะต้องทำอะไรต่อนะคะ แล้วก็บันทึกผลการสังเกตการหมุนรอบตัวเองของโลกจากวิดีทัศน์นะคะ ไปเลยค่ะ อ่า ในใบงานที่ ศูนย์หนึ่ง นี้นะคะ เป็นการหมุนรอบตัวเองของโลก ใบงานนี้ให้นักเรียนนะคะ เขียนลูกศรนะคะ การเดินทางหรือการหมุนตัวเองของโลกซินะคะ ว่าโลกเนี่ยหมุนเป็นอย่างไร นักเรียนใส่ลูกศรลงไปลงในใบงานนี้นะคะ ซึ่งกิจกรรมในใบงานนี้นะคะ ของนักเรียนก็จะสามารถที่จะเขียนลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะอ่า สรุปแล้วคือ จากกิจกรรมเมื่อกี้นะคะ โลกหมุนรอบตัวเองอย่างไร โลกก็จะหมุนรอบตัวเองในทิศทางอะไรคะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ เมื่อมองจากบริเวณขั้วเหนือของ เอ่อ ขั้วโลกเหนือนะคะ นักเรียนลองวาดภาพตามนะคะ ว่านักเรียน นักเรียนดูภาพที่ครูให้ต่อไปนี้นะคะ ว่า เอ่อ ตรงกับภาพที่นักเรียนวาดหรือเปล่านะคะอ่านอกจากโลกจะหมุนรอบตัวเองแล้ว ยังมีการเคลื่อนที่ของอะไรอะไรอย่างไรอีก นอกจากโลกหมุนรอบตัวเองแล้ว เมื่อกี้ครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะว่า โลกหมุนรอบตัวเองแล้วยังมี โลกยังโคจร คือการโคจรก็คือการเดินทางรอบๆนะคะ วนไปรอบดวงอาทิตย์นั่นเอง แล้วก็รอบในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเช่นกันนะคะอ่านักเรียนหลายคนอาจจะงงค่ะ คำว่าการหมุนและการโคจรแตกต่างกันอย่างไร การหมุนก็คือการเคลื่อนที่รอบตัวเอง โลกหมุนรอบตัวเอง ส่วนการโคจรคือการเคลื่อนที่รอบสิ่งอื่น โลกโคจร เช่น โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ เป็นต้นนะคะอ่ามาถึงคำถามชวนคิดนะคะ นักเรียนคิดว่าโลกมีการเคลื่อนที่หรือไม่อย่างไรอ่าแน่นอนที่สุดใช่ไหมคะว่ามีการเคลื่อนที่ โดยมีการเคลื่อนที่สองแบบคือ โลกหมุนรอบตัวเอง แล้วก็ในขณะที่เดียวกัน โลกก็จะโคจรรอบอะไรด้วยคะ รอบดวงอาทิตย์ด้วย ใช่ไหมคะ ค่ะหลังจากนักเรียนศึกษาเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมหลังใบกิจกรรมตรงนี้นะคะ คำถามหลังกิจกรรมก็คือ เมื่อมองจากบริเวณเหนือชั้นขั้วโลกทิศ ทิศเหนือมองจากด้านข้างของโลกโลกจะหมุนรอบตัวเองในทิศทางเดียวกันหรือไม่อย่างไรนะคะ โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางใดเมื่อมองจากบริเวณเหนือขั้วโลกเหนือนะคะก็คือเหนือขั้วโลกเหนือนะคะ จากกิจกรรมทั้งหมดนี้ที่เรียนมานักเรียนจะสรุปว่ายังไงดี นะคะว่าโลกหมุนรอบตัวเองยังไงนะคะแล้วโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นมีลักษณะยังไงนะคะครูได้สรุปไปแล้วนะคะสำหรับสำหรับบทเรียนนี้นะคะนักเรียนก็เขียน ใบกิจกรรมจำนวนสามข้อนะคะในใบกิจกรรมนี้ให้เรียนเขียนสามข้อลงไป ในใบกิจกรรมในสมุดนะคะหรือ นักเรียนคนไหนที่สะดวกปริ้นก็ปริ้นออกมาได้เลยนะคะ สำหรับกิจกรรมของเรื่องของ การหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะขอให้นักเรียนทำกิจกรรมอย่างตั้งใจนะคะแล้วก็ มีงานส่งครูในวันที่เราเปิดเรียน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ